สวัสดีตอนนี้เราก็อยู่กับช่องตี๋ซาชาชาครับ วันนี้เราก็จะไปโรงเรียนครับ เป็นเวลาที่เรารอคอย ครับไปดูดิว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าอยากรู้ว่าโรงเรียนที่ผมจะไปอยู่ตรงไหนท่านท่านผู้ชมก็ตามผมมาเลย อันนี้คือเราไม่ไปล่าท้าผีนะเราไปดูบรรยากาศ แม่งแค่ดูจากต้นทางแม่งก็ ตรงนี้ก็ยังอันนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าไปโรงเรียนไม่รู้จะบรรยากาศจะเป็นไงแต่คืออย่าล่อเลียนแบบเด็ดขาดเพราะว่า เราไม่ได้มาทำคลิปล่าท้าผีนะเรามาดูเฉยๆนะครับ อ่ะ โอ้โหแม่งคือแบบ เด็กมันยังอยู่อ่ะ คือห้ามล่อเลียนแบบเด็ดขาดโอ้แม่งโคตรมืดตามจริงๆผมเป็นคนใจใจกล้าแต่ว่าก็นิดๆอ่ะ ไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นไง คือผมต้องเข้าไปโรงเรียนนี้ และตอนที่ผมเข้ามานะเขาไม่รู้ว่าเขาจะสงสัยเราหรือเปล่าคือ ตอนนี้เราแม่งเราโคตรเหมือนโจรมาขโมยของโรงเรียนเลยเฮีย ไปไปไป คลิปนี้อย่าล่อเลียนแบบทำตามเด็ดขาดเพราะว่า หนึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อเราด้วย คนเขาก็แบบสงสัยมองเราอยู่ แต่เราก็ไม่ได้อะไรนะแต่ถ้าจริงๆถ้ามันมืดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเรามาถ่ายตอนมืดเราไม่ได้แบบเอออย่างนู้นอย่างนี้ถ้าใครชอบช่องตี๋ซาชาชาก็อย่าลืมกดติดตามแต่ตอนนี้ผมต้องระวังสุนัขด้วยเพราะว่า คือมันมืดแล้วไงเพราะว่าสุนัขมันจะได้ยินเสียงคน เราจะเดินไปตรงนั้น ไปดูดิว่าบรรยากาศเป็นไม่ไม่ล่าท้าไปคือกูเข้ามากูก็หลอนแล้วล่ะไอ้เหี้ย เราต้องเดินไปเนี่ยแม่งเราโคตรแบบเหมือนโจรเข้ามา เข้ามาขโมยของในโรงเรียนแต่ว่าที่จริงมันไม่ใช่นะที่จริงคือไม่ใช่อะไรของใครอะ แม่งคือกูเข้ามาแม่งกูก็หลอนแต่ตายแล้วอะ ไอ้เหี้ยกูจะเจออะไรไหมเนี่ย อุ้ย อย่าหาทำล่อเลียนแบบเด็ดขาดเด้อ กูอยากเดินเข้าไปตรงนี้วะ จะเป็นไงวะ หัวใจคือเต้นแรงมาก แต่ว่าอุ้ยกูเจอเงาอะไรอ่ะ แต่ว่าถ้าเขาจับได้ว่าเราเข้ามาในโรงเรียนนี่คือเราซวยนะคือจริงๆแม่งโคตรเหมือนโจรมาขโมยของเดี๋ยวเราค่อยไปขอโทษพระพุทธรูปแบบอย่างนี้ โคตรหลอน ตอนนี้เราก็มาถ่ายวิดีโอทำคลิปอยู่โรงเรียนบ้านบัววัด ไปมันไปอ่ะ อุ้ย เอาละเด้อไอ้เหี้ย ไม่มีใครเดินกับผมเลยนะคือตอนนี้มันคือผมมาคนเดียวด้วยแล้วไม่มีใครเป็นทีมงานคือผมตัวคนเดียวอ่ะ เหี้ย คือเข้ามาก็แบบตายห่าแล้วอ่ะ โคตรสุดๆพี่น้องช่วยกูด้วย กูไม่ค่อยกล้าเดินไปเท่าไหร่แบบ จริงๆแม่งโคตรมืดด้วย เขาจะเห็นเราไหมเพราะว่าตรงนั้นก็มีบ้านหลังหนึ่ง แม่งโคตรโคตรมืดอ่ะคือแบบเรามาทำเหี้ยอะไรตรงโรงเรียนอ่ะ กูอาจทำคลิปเสร็จกูอาจจะไม่ได้มาขอขมาก็ได้นะคือแบบ กูแบบยังไงวะเดินนี้กลับบ้านอะไรที่โคตรเสียวแล้วมันก็จะนอนหลับไม่ในเหี้ย อุ้ย แม่งคือแบบมืดจริงเด้ อุ้ยใครชอบช่องตี๋ซาช่าก็อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องสุดๆสุดๆลำกันเอาซี่บากอ่ะอ้อยอ้อย เราไม่ได้มาล่าท้าผีเด้อเรามาดูบรรยากาศเฉยๆว่าคือบรรยากาศมันเป็นไงแล้วมันคือแบบมันมืดด้วยแล้วเราจะไปตรงนู้นแล้วเราก็จะเดินอ้อมอีกครั้ง ตอนแรกว่าคิดนะว่าจะมาจริงๆแม่งผมก็มา คือผมไม่ได้บ้าแบบมาล่าท้าผีนะคือแบบมาถ่ายคลิปบรรยากาศเฉยๆทุกคนอย่าด่ามากถ้าจะด่าก็ด่าผมเลยยังไงก็ได้เอาคุณดูด่าเลยแต่คนยังไงก็ด่าผมอ่ะ ไอ้เหี้ย ตอนนี้เขาเริ่มสงสัยกันแล้วว่ากูมาทำอะไรตรงโรงเรียนเนี่ยถ้ามีไฟฉายเนี่ยคือเรียบร้อยแบบสวมหน้ากากนี่โจรชัดๆอ่ะไอ้เย็ดแม่ อุ้ยแม่งสุดจริงใครจะบ้ามาโรงเรียนตอนตอนนี้ ปัญญาอ่อนก็บ้าแล้วครับ ก็บ้าจริงๆแหละ โอ้ยสุดสุด ไอ้เหี้ย ทางนั้นเรา เขาเหมือนเขาจะสงสัยกูนะ แม่งโคตรมืดแล้วตอนนี้มัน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 ไม่มีแสงด้วย โอ้ย เราต้องเดินไปแบบเงียบๆ ถ่ายเฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะ แม่ง อะไร อะไรวะ กูไม่กล้า อะไรวะ ไอ้เหี้ยอุ้ย แม่ง กูไม่ค่อยกล้า จบคลิปดีไหมไอ้เหี้ย อย่าหาทำตามเด้อแม่ง ขอเข้าไปหน่อยเด้อผมไม่ได้มาลาดไม่ได้มาลบหลู่อะไรขอมาดูโรงเรียนเฉยๆครับ อุ้ยตัวร้อนปีเลยอะ เสียงใครเดินปะกูต้องรีบไป ไอ้เหี้ยแม่ง กูขอไปอยู่ตรงสนามด้วยแม่งกูกลัวจริงๆไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยแม่งหลอนจริง คลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบเด้อทุกคน ถ้าใครชอบช่องตี๋ซาช่าก็อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์ โอ้ยหลอนจริงหัวใจกูเต้นโคตรแรง อุ้ยแม่งกูตายกูตาย เดินไปตรงนู้นปะ กูไม่อยากนึกสภาพแม่งมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้ กลัวมันมีโจรด้วยผมต้องระมัดระวังตัวกลัวแบบคือมันมืดในตอนนี้ ผมเคยเดินมาคนเดียวนะตอนเวลาออกกำลังกายก็เดินไปอย่างนี้แหละ เขาคงไม่สงสัยแล้วมั้งนะ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจห้องน้ำตรงนั้นดิ ตรงนี้ตรงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ไปปิดประตูให้เขาก่อนไอ้เหี้ย ไปที่ไอ้เหี้ยไปไป กลับบ้านรอยเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์กลับบ้านไอ้เหี้ยรอยเหี้ยอะไร กลับบ้านเหี้ยรอยเหี้ยอะไรรอยเหี้ยอะไรโอ้กลับโอ้ กลับกลับอุ้ย คลิปนี้ขอบอกว่า ห้ามล้อเลียนแบบเด็ดขาดแม่งอันตรายจริง คือใครก็ช่างแบบอย่าบ้าบอๆแบบมาล่าท้าผีแบบอย่างนี้คือแม่ง แบบน่ากลัวกูไม่เอาแล้ว คลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็ฝากแชร์กับช่องตี๋ซาช่า เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าบ๊ายบายตอนนี้กูขอหนี